นี่พี่น้ำผึ้งจะเปลี่ยนกรอบแว่นใหม่แล้วเหรอครับ
อืมใช่จ้ะจะเปลี่ยนกรอบแว่นใหม่แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนให้ตัวเองนะคือว่าพี่สังเกตน่ะว่าลูกพี่เนี่ยเวลาเขาใส่กรอบแว่นที่เป็นโลหะเนี่ยเขามักจะมีผื่นแดงเนี่ยที่ตรงบริเวณอย่างเนี้ย
อืม
ขึ้นพี่ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนกรอบแว่นให้เขาใหม่
แล้วพี่น้ำผึ้งจะเลือกกรอบแว่นแบบไหนล่ะครับ
กรอบแบบนี้ก็เรียกกรอบลอยซึ่งกรอบแบบนี้จะมีส่วนบนของหน้าแว่นทำจากโลหะชนิดต่างๆหรือทำจากพลาสติกจ้ะส่วนก้านขาจะเป็นวัสดุชนิดเดียวกับวัสดุที่ทำส่วนบนแต่ด้านล่างหน้าแว่นจะใช้เอ็นสำหรับยึดเลนส์คนจะนิยมใช้กรอบลอยเพราะน้ำหนักเบากว่ากรอบชนิดอื่นๆจ้ะเนื่องจากส่วนประกอบที่ใช้ในการผลิตกรอบแว่นน้อยที่สำคัญนะเหมาะสำหรับคนที่แพ้โลหะเพราะด้านล่างของกรอบจะไม่สัมผัสกับใบหน้าจ้ะถ้าหากว่าเราจะเลือกกรอบแบบนี้เนี่ยนะเราต้องเลือกเลนส์ที่เป็นพลาสติกไม่ควรที่จะเป็นกระจกจ้ะเพราะว่ามันจะได้ลดความเสี่ยงเวลาที่เลนส์น่ะมันแตกหรือว่ากระเทาะ
โอ้โหพี่น้ำผึ้งนี่สุดยอดคุณแม่จริงเลยนะครับคอยสังเกตและดูแลใส่ใจลูกตลอดเลยครับ
อ้าวมันก็ต้องมีบ้างก็เราอ่ะมีสุดยอดคุณพ่อยืนอยู่ข้างกายอยู่ตรงนี้จะยอมแพ้ได้ยังไงใช่ป่ะ
พี่น้ำผึ้งก็แซวผมไปเรื่อยนะครับเขินแย่เลยครับ
ไม่ได้แซวอะไรหรอกนี่อ่ะเป็นสุภาพบุรุษอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียว ลองให้พี่หน่อยแล้วแว่นตาพี่อยากจะรู้ว่าผู้ชายใส่แล้วจะเป็นยังไง
โอเคฮะ ผู้ชายใส่แต่ต้องดูวัยด้วยนะครับวัยผมกับวัยน้องนี่คนละรุ่นกันนะครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ